กันมาเห็นยังนาะสาๆอยู่ทงไหทงหนากันเห็นยังอันนี้สบายดีเด้อแม่พี่น้อเอาอามห่บมเเอาเไปนําน่นี่ไข่อาจะะ้วางมันหนล้สตาใจกายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟสุขูสุขนมันนี่เฮาออกผากันมาหากตำเส้นอ่ามั่นกัน จำเส้นข e ่าเปียกพี่น้องหรือว่ากวดจับยวนนั่นเองนะพี่น้องเนาะอ่าหลายๆเมนูนี้เอฟซีนะเจะาพ่ท่านเอเซ่เห็นปัญหาเนาะพี่น้องเพราะว่าปกติส่วนลายเขาตำแต่เขาป่นใส่ใส่ได้หลายที่บอกผิดค่ะตัวได้ตำตำข่าเปียกเนาะเอออ่ะเปิดๆนอมีพี่น้องเส้นข่าเปียกเนาะเยสีถ่ายให้เป็นว่า เป็นจะได้นีเป็นเป็นเนียมันเอาน้ำกันนะเดี๋ยวมันมน้ำมีกูน้ำว่คือเส้นกระปุน้ำส้นเนียเงี้ยไ้ประเนมนึงมันสุดยอดเลยมเรนามจไปนั่งทั้งลังอีกบ้างละนั่งทั้งลังเอือดเอือดที่จเดี๋ยวพยาเาหยาบนะเดี๋ยวเาจะไปเห็นบลกด o ยูทูบออกมาไหมไม่ให้เบาข้ามมาหยาบเด้อไมมีข้ามบา เออซี ee, sí, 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 ar, eh, ่เ oh, อ yeah, ีด okay. ซ okay. ีเ nah, ซ euh ียบอหมีนะครับมามาสอเออนี man ่ไบอแบบว่าเอาเอียวยักบอเข้าใจขอไม่อยากพูดออกเด้งนีธนะแบบเข้ามาเออเข้าใจแล้วว่าแบบนี้มันเสียอกว่าไม่ในเดือนหนาพู้เล่มันบอได้ว่านี่ดอกมันสีันนั้น y o u t u สีอันนี้น้องพี่น้อง แจง้งไม่แบบคือว่าถ้ามีคำหยาบร้ายเกินไปมันจะบบขืนโฆษณาฮะนะแต่ว่าคลิปนั้นจะบบได้เงินจริงๆนะอาปโป<อ>จะได้งเงินน้อยโฆษณาจะบบขืนจริงๆนะโบแบร์เขาทางคอยบอกคือมาบอกคำหยาบ<ฟ> <ME ANS> ด้านคือเขาบอกจะมอมโดยเจ้าโดยแต่ว่าก็าบอกได้อยู่ มันกบ่เทงขนาดแบาบบยับไปในน้ข่อยงเออไม่ยเลีซอมตัวนี้ตีนนี้วับดูเลยนั่นม่ให้เอขยาบเด้อดเด้อเามาใส่คือเก่าอีกนะครับสิกินเองมจย่าแรกพี่น้องบดไปใส่ร้ายอหมือนใส่ซองอนนะคนหนึ่งคนหนึ่งก็เฟินเลยจพี่น้องจ มาเชื่อไ่ถ่ายผมให้บ่งมาเอาเงนน้องอาจากนอกหนึ่งเข่โอถ่ายคลิปใกชออาาายออานี้่ได้แน่พยายาจะตัวอีเมย์มกบจ้าตัวอีเมยหนึ่งแล้กก็มาเอาเงินไปจบท่้าไปาบาดเนาะที่นแต่คืออยากเอา่ถ่ายคลิปสักเือดนอ มันมีความหักน้อลินจะโทรศัพท์โอ้ลินน้ำหยิมน้ำมูมูไม่มีเวแ่ทั้งหนิมทั้งอันไนมต่เหมือไจ้าตีบจะมีคนต่ำอาเมัักสะสือาเสียบด้วยหจ้าด้ หิเขาสิตำสอเมนูนาะคือซาตีพะนเากระปุนมานานะครับบาสุกสิตามเ้นมั่นกันอะเนาะพี่น้องเน้ำมันกันนั่นเอาส้นขขาเปียกสพี่น้องหรือว่าก็จับยนนั่นแหละไอุ้กกังกรปุนเานียเห็นเลยทักนี่กระดมั้ี่นาบ่อเลยคะเอาวนากูกูไปทางไหนท้ามากูได้อยู่บ เออไปเอาไปเลยไปตีไปสิธา<ช>อยู่อยู่ในเฮือนคนละไปท้งกูไ่ขอานีสุดยอดแบบกินละดื่มดูอมเอา,นอาเนาะพี่น้องก็คือสนมันกันนึกว,ว่าเซ็นคัาปี้อ่ะเนาะโอ้ยอย่าให้มันเฮียที่เราจูเจ้าโคตรเยอจะจำหน่อยเกินไปถากันมาตำกินอยู่ท่งหนาเนาะพี่น้องอยู่เฮือกนกันไม่อยากตำกินมันบรรยากาศบดีเนาะ ไอทุกเสกินชีมือเศ้าอาขังแดกในชีวิตอืมโอ้ยชื่อเเป็นกรรมการเลยชเหยุดาโดยเอาแบบคนกินโดดโดยระบังขข่าย้งบ๊อบบี้โดยไมสอนต้แ่เออไปที่ะติโดไปกูมีิดาป่ะเห็นองอยู่บงังเห็นอยู่ไอซีหลงเอง เช็นวามึงแกแคิดังใส่แม่นบ่ะคอยกันยังบ่มีคลิปถ่ายมาก,ก้อยเฮ้ย<ก>้ออก็คงกินไม่ได้บ้ายอะย่ามนี่อึดคลิปถ่ายแห้งแห้งพี่น้องเลยมันบ่าประหุษไปใส่น้อยคอยบน <laughs> บนั้นบรรยากาศดีดีแกคัดไปก่อนเนาะพี่นอ้องนี่แหละเบิ่งกันไปฝากพี่นอ้องเป็นกำลังใจก่อนไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปมวนคลิปบอมวนอ่ะแหละ ชีวิตมันจัมรสตมามสชีวิตนาเอือนอยเกเอือเอดดาย้ขจมาอยย่ขันแนมตาแล้วฮะเคดี๋ยวสิอรองปอกไข่ก่อนเ้ยเป็นยังดีเด่าเห็ดน่องอย่าเห็ดน่องนิว อัติจิปอไข่ลอกมันตีบติจิปะทะหัวมคันผู้ใดเห็ดไข่แตกกี่หัวนะชีสาระอีลีขอยเห็ดมาเลยขอเห็ดเองขอเห็ดได้เลยนี่เที่ยข่อยแม่ก็เจ็บบัตรเต๊ถวยเมียครับอัดอัดเย็นยเง ก่ให้มันน้อยเอากำมังักตีกกมังเห็ดเลยเรียกว่าก็อีเดกินเบิ์ดบด้นาะไปจากตำกับปุ่นมาจากตำมันบอกไข้อ่ะกิอนบี้มันกระตักออกตียเขย่อหบหยัดเขาไว้จกคู่อยู่บบินดาสะงบอบบี้ขอบบินตาสเบิร์ดอง ตีมาคอมเมนต์ให้กูกันเลยนคอมเมนต์ให้บอบด้วะเจ็บไหมเอิญข้าจ้บเบิ้งบ่บนี้เนี่ยเอิญแม่จ้ามาเบิ้งมาเกนเดอมาเดอมากกนเดอรพูดอะไอยาก กวดลงที่บอบีเห็ดมาลงตรงเตงอีโดวัจะตงยนี้ขอไปขอซีมีน้องหงอ่าก็ลองรับการไม่ใอ่หลอกเบื้องตีบไม่อยากลอกมันบดเชแต่แรงมากเลยอ เหมือนข่อยเห็ดเองตีจอเห็ดเองมันกีเจ็บแต่ว่านี่เอเห็ดให้เมือถือถือเอาถือโทรศัพท์ให้กูนี่ง้่นไปเเงดิมก็สิดองให้มสียนี่ก็เสียึงมงอาเป็นที่สน์เด้อนี่โอ้น้า ไม่อยาสลัดบอสอี่ันนเ็ดเือดกูจิรอั้นกอ่เอ้กูจิรอให้มึงนี่เอาทาเนี่ยกูตาทำาแรมมาน้ยกะท้มันมดมันหอนากทไม่ได้ปลอกไข่เห็ดสิ่้สีสลัดเอาไปเห็นมันอยู่คยเห็ด2อสมอันเลยพี่น้องพทอกนแม่อ่ากินได้กูจอพี่น้องเอ้ยองจานพว จะเด้อจุจ๋าเด้อจะสกินตัวไมาเด้อมาเด้ออ่าเนียไปสายดว้บอดให้พี่น้องเบิ่งไครยางมาตูมกี่ข่อยลวกเองไข่ลวกสะเป็นยูบ่ดีบ่กรือกาสลวกเดซึ่งไพอ้น้ำเพชดขืนี่ เมื ok saw, oh s <S okay, do, huh? hey. ่อไงปอกขออีสั่เอวานอะขอว่าอีวัาปีบ้างค่ะปกมันม่เอาอ๋ออ๋อว๋ออ๋ออวอัวออ๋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 วอัออออ๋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 ออออ๋ออ่ออออออ้ออออ ข้งบเซนะม่เห็่ได้ขันไก่บบเซนะขั้นเซนะมั็นพอดีน้องนิวมันไม่จอยก็ามเนจิ้มได้คือเนองมันจิไข่เื่อเนี่ยต่ำเนี่ยตั้งแต่ก็กินเพื่อจ่อยไม่จ่อยไหมก็เลยว่านิดน้อยนิดนี้จิ้ม มันสิแตกน้ำเดือมันสิออกคันอ่ะบอกบอกนั่นตรงนี้นะอืมเจ็ดนาทีก่อนหาซ้ำเอาหาพอดีเนาะบอกแล้วว่าหาพอดีซ้ำเนี่ยพอดีเใช่ไหมพอดีซ้ำเป็นแม่จ้อยนะมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ บายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้พ่อห้อกระตําแล้วเดี๋เนาะมาเด้อกินน้ำกันผมอยากไมีงานพี่น้องเลยแ่สางกินอ้าไอ้ซุเจมมคอมเมนต์ของ่ขอาก่เออทีมของนออาก็เด้อยไปนีทนอออา้นเป็นงานีกัยมาปีกอโลให้อิ่มอังเยอะฮะเป็นสีแนเือนกันอืมเขาบอบีแช่ไหมชิมของนออาก่อนม่อยกั กระปุนกระาดมือมือแรงเข้าว่าสิผ้ากันไปสอนพี่้อมสอนกล้งเขาอีบอกเส็บตัวใช่สีดงามาคนดงไปลงน้ำตาลเห็นเลยข้าวบดงนะคะลงมัดสีสู่าหอใช่ไม่ะน่าเออยอเดี๋ยวเดียวาเื่อบไปนะกข้าไร่าไรแล้วท่าะระูจะเหมือนออีบอกแสบบบอกอิบบ

เอาบ้เนี่ยอาบ้าสามดอกไข่พอดีกินเนเมือันนี้นไห้ครัหมักไข่มันดอโแตู่เห็นมักินเ้งกูนะไอชุกจะได้จะกะิงเจาะไข่แดงรับมั้งรับมั้ง สาตปานมากนะกตปานหยมมาก่า่มมา้าเหนีนะข้าบ๊อบบี้แ่เสะม่นียวข้ามัน้องมอนางลงสบายดีป่าลุงเดียสบายดีป่าลุสบายดีเอาเลยตีตมเบิร์ตมาอีนั่นเลยมไปป่าลุงเด้พี่น้องกินน้ำกันเด้อจะหน่อยก็อยอมาข้โพผามาเลยสมิ้อเกะ ขนหมดแม่ๆกินมายังเทิดได้รึนี่นี like anything, ่ดิกตะเพยังไม่ห่างเ่กินมาได้มาอีมามามาหมสายป่านกินเลยป่ฮะบ่ได้จงกันนะใ้ให้เด็กน้อยนะพี่น้องดื้อไปหางกับบุมี่ทำมัดนี

นี่ตอนนี้คุณอยกับมาแลวพี่น้องดื่มดำมันยังกาะอถุงหน้ากับต้มตำสมแทบแทบเขาจะสุกเลนอเืองขาห้อในื้อประเนืในซุกเด้อพี่น้องข้างล่างเนี่มันลืองเือง เข่าวปีนี้บอยอยากงามเป็นไรจ๊ะมันเป็นยังงมันยันเงินเป็นไงยังคือบาดยานเงินอ้าวมัน่ยานเงินแต่มาเขาแล้วค่ะแพงมาใส่ปุ้ยทรายสอบกับบงะหน้าคุณแล้วมันจะสอบหน้าก็บาส่งมาหอบเพื่อสร้างเหมือนตัดของที่เจือกับบดีขอบมันตาไปหยิบนู่นนะกระตัดออกแั้วมันนี่ส่งมาหอบ ปัดสิบอกอยู่แล้ก็ตาล้ก็ตาออกเช่นช่นเชอไยู่ใช่คชาวหาพัเจ้าไรอปัดลกเาเห็นมันอะได้นนัาเราให้มันตายมันแตกนะแล้วก็เตียออกเป็นต้มแล้วคืออยู่ว่ามันคืออยู่น่อนใช่ก็ตัวเงอยู่นะตัวเงาคือหางหนุกปัดางหนาดิปัดางน้ปัดางน้ามันคือต้องปัดางหนาเออี่ยวด ใขก็ส่งนกนกหางนกที่บับบ่า like ็นะบับนาใข่ก็ห้างนกตัวไหนอยู่ตัวนี้อตัวคืออีแบบนึงเด๋อแล้วไม่ได้มองอีกหนนะไม่ได้เขาชอหมอ่ะไม่ไดหน่ยก็างเขาหไงสายปานก็เริ่มกินเผ็ดสายปานบ้าล้ก็ามนนันนเร็วสายปานสายปานพ่อแล้ว เพชรจ้ะฮะน้ำเมน้อีบอฟเลยไม่รู้อะน้เมร์มั้งพี่น้องมาตอนนี้เขากินเข่าเออเขากินตำสมแล้วเขากะพากันมาสอนกุ้งเนาะอันสิพาซาบอบีมาถ่ายคลิปสอนกุ้งพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งในสองบอบีสายลุยเด้ออินดีบอบีสายลุยอินดีไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เขากับซีเบิดเพียงสัมนียร์เลเดอร์พี่น้องไอ้ซู่เนี่ยก็เก็บพามาสอนกุ้งยูแม่นัมเซ่เนาะเป็นบ่บรรยากาศดีดีตาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เขากับซีเบิดเพียงซัมฮะกินน้ำกินน้ำไผ่มาว่าติอย่าอย่าเห็นเด้อบายพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามกันแรงแจ๋วส่งกันเด้อ Tuk-tuk-tuk-tuk. Wah, itu